สามสี่พร้อมนะคะ ก้าวเท้าขวาค่ะ
ก้มกราบกราน เหนือศิระ แทบพระบาท เหล่าทวยราช ต่างปรีเปรม เกษมศรี วันเฉลิมพระชน มายุสดุดี เทิดไท้องค์ราชินีแห่งแผ่นดิน ทัศติตณดวงใจ ไทยทั่วล่า เคียงคู่องค์ราชาพิสุทธิศิลป์ ผองประชาลำลึกกุลชีวิน ทั้งธานินจานจารึกกุลความดี น้ำพระทัยเปรียบน้ำทิพย์จะโลมหยาด หลังหล่อรินรสชาติ จนสยาม โครงการราชดำริดำเดินตาม วิวัฒกามเขตไทยร้ายลำเค็ญ ทรงห่วงใย ไกลใกล้ไตทุกหมู่ ความเป็นอยู่มีสุขคลายทุกเข็น เยื้องพระบาทยุรญาติชาติร่มเย็น ทะทรงเป็นพระแม่หลวงพวงประชา วันสิบสองสิงหามาบรรจบ เวียนมาครบแปดสิบจันทร์พรรษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในโลกา ป้องรักษาแม่หลวงของพวงไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้านายอำนวยกลางวัง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านโพและคณะ
สามสี่